สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr วันนี้นะครับจะเป็น Special Content ความรู้สึกหลังชม franchise ภาพยนตร์ชุด Alien นะครับ โดยจะเป็นการเน้นรีวิวแบบสั้นๆ แบบรวบรัดนะครับ ไม่ได้วิเคราะห์เจาะลึกยาวอะไร แล้วก็จะเน้นเฉพาะหนัง Alien ไม่นับพวกจักรวาล Alien vs Predator หรือว่าหนังชุด Predator นะครับ เอาแบบ Alien เพียวๆเลย แต่ก่อนจะไปรับชมกันเนี่ย ถ้าชอบคลิปวิดีโอของพวกเราก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เริ่มกันที่ภาคแรกนะครับ คือเรื่อง Alien ผลงานการกำกับของผู้กำกับริดลีย์ สกอต เรื่องราวของลูกเรือยานนอสโตรโมยานขนส่งแร่ที่ถลุงแล้วกำลังเดินทางกลับบ้าน แต่ระหว่างเดินทางเนี่ยกลับได้รับสัญญาณบางอย่าง บนดาวที่ยังไม่มีการสำรวจ ชาวคณะนอสโตรโมได้ลงไปสำรวจ แต่การลงไปสำรวจนั้นเป็นการนำมฤตยูต่างดาวเนี่ยขึ้นยานมาด้วย และมันได้กลายเป็นฝันร้ายกับลูกเรือทุกคน กับเรื่อง Alien ภาคแรกเนี่ยตอนเด็กๆผมอาจจะไม่ได้ชอบมากนะครับ เพราะว่าภาคแรกเนี่ยมันมาในแนวโทนสยองขวัญ แบบสยองขวัญระทึกขวัญเพียวๆเลยอะ่ะความรู้สึกตอนเด็กที่ได้ดูเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะนะแต่ว่าพอมาได้ดูเรื่องนี้ตอนที่แบบโตแล้วอะ่ะเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ่ะมุมมองมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือรู้สึกชอบ Alien ภาคแรกมากขึ้น มันให้ feel อารมณ์แบบบ้านผีสิงในอวกาศอะบรรยากาศในยานก็อึมครึมดูทึบๆดูอึดอัดแต่ว่ามันช่วยขับความกดดันช่วยขับอารมณ์น่ากลัวได้แบบดีมากๆ มันก็ไปพ้องกับคำโปรยในโปสเตอร์ที่ว่า ในอวกาศไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้องของคุณคือแบบโอ้โหมันโดนนะมันโดน แล้วก็พวกงานออกแบบฉากที่มันมีความ classic futurism จริงๆก็ไม่ใช่แค่ฉากหรอกพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่แบบมัน retro futurism อ่ะคือในเรื่องอ่ะมันไฮเทคมันมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆ แต่ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยภาพลักษณ์เนี่ยมันคือแบบอนาล็อกอ่ะตรงนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของเรื่องนี้ไปแล้ว แล้วมันก็ส่งผลไปถึงหนังเรื่องต่อๆมาเรื่องอื่นๆในจักรวาล Alien ด้วยที่มันจะมีพวกเทคโนโลยีที่มันดูเรโทรนิดๆอะไรพวกเนี้ย แล้วไหนจะความโหดเหี้ยมของเจ้า Xenomorph ที่แบบมันดุดันดูเดือดมากๆอ่ะ มันเหมือนกับฆาตกรโรคจิตอ่ะที่ไล่เชือดลูกเรือบนยานทีละคนทีละคนอ่ะแล้วก็ตามธรรมเนียมหนังไล่เชือดมันก็จะมีตัวละครที่เป็นผู้หญิงเป็น Final Girl ใช่ไหมทีนี้มันก็เลยเป็นการก่อกำเนิดตัวละครหญิงโคตรแกร่งในโลกภาพยนตร์ก็คือเอเลนริปลีย์ที่เปรียบเสมือนเป็น iconic ของจักรวาล Alien ไปแล้ว ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพอมารวมกันแล้วเรื่อง Alien ภาคแรกในปี 1979 มันก็สำหรับผมนะมันก็เป็นหนังไซไฟสยองขวัญที่คลาสสิกขึ้นหิ้งเรื่องนึง ถ้าถามว่าชอบไหมผมตอบได้เลยว่าชอบมากๆ เรื่องต่อมาครับคือภาคต่ออย่างเรื่อง Aliens ในปี 1986 ผลงานการกำกับของเจมส์ คาเมรอน เรื่องราวในภาคนี้นะครับจะเป็น 57 ปีหลังจากเหตุการณ์ในภาคแรก เอเลน ริปลีย์ผู้รอดชีวิตหนึ่งเดียวจากเหตุการณ์ในภาคแรกเนี่ยถูกช่วยชีวิตจากหน่วยกู้ภัยอวกาศ แน่นอนว่าระหว่าง 57 ปีที่เธอหลับไหลไปเนี่ยเหตุการณ์อะไรต่างๆ มันได้เปลี่ยนแปลงไปมาก โดยเฉพาะดาวเคราะห์ที่เธอและพรรคพวกได้ไปสำรวจในภาคแรกเนี่ยได้มีการก่อตั้งอาณานิคมสำหรับมนุษย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ตามสูตรครับ อาณานิคมแห่งนั้นขาดการติดต่อไปริปลีย์จึงต้องหันกลับไปสู้กับฝันร้ายของตัวเองอีกครั้งสำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นหนังภาคต่อที่ฉีกแนว ฉีกโทน ฉีกอารมณ์ไปจากหนังภาคแรกอยู่พอสมควรเลย จากภาคแรกที่เน้นอารมณ์ระทึกขวัญสยองขวัญเป็นหลักใช่ไหมมาในภาคต่ออย่าง Aliens เนี่ยมันกลายเป็นให้อารมณ์แอคชั่นระทึกขวัญแบบเต็มสูบอะฉะนั้นตอนเด็กๆที่ผมดูภาคแรกกับภาค2เนี่ยตอนนั้นผมก็จะชอบภาค2มากกว่าเพราะว่ามันให้อารมณ์แอคชั่นมันให้อารมณ์แบบสาดกระสุนกันเมามันอะไรอย่างนั้นน่ะมันก็เลยมีความรู้สึกที่ว่าถูกจริตกับภาค2มากกว่าภาคแรกเอาจริงๆพอเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยผมก็ยังชอบภาค2มากกว่าภาคแรกนะเพียงแต่ว่าความชอบภาคแรกเนี่ยมันยกระดับมาเทียบเท่ากับภาค2ไงสิ่งที่ผมชอบในภาคนี้นะครับก็คือ ชอบการเล่าเรื่องอ่ะการเล่าเรื่องที่มันดูเรียบง่ายแต่ว่ามันสนุกไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นสาดกระสุนที่แบบมันสนุกมากๆอ่ะแล้วก็ ฉากที่แบบเน้นขับอารมณ์สยองขวัญระทึกขวัญมันก็มีอย่างฉากที่พวกนาวิกไปถึงอาณานิคมแล้วไปสำรวจอ่ะฉากนั้นคือถ้าดูดีๆมันจะไม่มีดนตรีประกอบนะมันจะมีแค่เสียงรองเท้าบูทกระทบพื้นเสียงฝนตกเสียงที่แบบมันเป็นเสียงในฉากเราที่มันไม่ต้องมีดนตรีประกอบเลยแต่ว่ามันให้อารมณ์แบบอึดอัดมันให้อารมณ์แบบเฮ้ยมันจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดอะแล้วในฉากที่มันดูเงียบๆมันก็จะมีเสียงปิ๊บปิ๊บปิ๊บของเครื่องจับความเคลื่อนไหว motion tracker อะไรพวกนี้คือแบบ ทางที่ฉากนั้นมันก็ไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่ามันทำให้คนดูรู้สึกลุ้นแบบลุ้นไปกับตัวละครได้ดีมากๆอ่ะส่วน part ฉากบู๊ฉากแอคชั่นเนี่ยสำหรับผมนะผมก็รู้สึกว่าทำถึงเครื่องอ่ะถึงใจอ่ะอย่างฉากที่พวกนาวิกลงไปสำรวจในรังแล้วถูกลอบโจมตีโดย Xenomorph อ่ะแล้วมันจะมีบางซีนบางจังหวะที่เป็นมุมมองจากมุมกล้องที่ติดบนหมวกพวกทหารอ่ะคือแบบเฮ้ยมันให้อารมณ์สับสนวุ่นวายมันให้อารมณ์แบบหวาดกลัวทำอะไรไม่ถูกอ่ะหรือว่าจะเป็นฉากบู๊ช่วงท้ายๆที่ริปลีย์บุกเข้าไปในรังเพื่อช่วยตัวละครตัวนึงมันก็ส่งเสริมความเป็นหญิงแกร่งช่วยเสริมภาพลักษณ์ของความเป็นตัวละครหญิงแกร่งของเอเลนริปลีย์ได้ดีมากๆความรู้สึกโดยรวมสำหรับผมนะเรื่อง Aliens หรือว่า Alien ภาคต่อเนี่ยมันเป็นหนังที่ส่วนตัวผมรู้สึกสนุกมากๆแล้วก็เคยจัดให้อยู่ในหมวดหมู่หนังภาคต่อที่ดีกว่าภาคแรกซะด้วยซ้ำแต่ว่าก็นั่นแหละครับทั้งภาคแรกภาคต่อผมก็ชอบทั้งคู่นะเพียงแต่ว่าภาคต่อเนี่ยมันโดนจริตผมมากกว่าภาคแรกเท่านั้นเอง มาต่อกันที่ภาค3นะครับคือ Alien 3 ในปี 1992 ผลงานการกำกับของผู้กำกับหน้าใหม่ในยุคนั้นคือผู้กำกับเดวิดฟิชเชอร์ เรื่องราวในภาค 3 นะครับก็ยังคงเป็นวิบากกรรมของเอเลนริปลีย์ที่จู่ๆเมื่อยานรบที่เหล่าผู้รอดชีวิตจากภาค 2 กำลังหลับไหลอยู่ในแคปซูลเนี่ยเกิดขัดข้องทำให้กระสวยถูกดีดออกมาจากยานหลัก และตกลงบนดาวเคราะห์ที่ใช้เป็นคุกขังนักโทษอุกฉกรรจ์และริปลีย์ก็พบว่าตนเองเป็นผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียว แต่วิบากกรรมของเอเลนริปลีย์ยังไม่จบ เมื่อมีไข่ของเจ้าซีโนมอร์ฟติดมาด้วย ฝันร้ายของเอเลนริปลีย์จึงยังดำเนินต่อไป กับหนังภาคที่ 3 ของหนังชุด Alien ผมเริ่มมีความรู้สึกเฉยๆกับหนัง Alien แล้วแหละ ผมรู้สึกว่าภาค 3 เนี่ยเขาจะพยายามไปทำแนวทางแบบภาคแรกก็คือ เน้นสถานที่ปิดบรรดาตัวละครในเรื่องไม่ได้อยู่ในสถานะที่พร้อมต่อกรกับเจ้าซีโนมอร์ฟบรรยากาศสถานที่ในเรื่องดูอึดอัดอึมครึม ไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่ คือเรียกได้ว่าแทบจะย้อนไปใน way แบบภาคแรกเลย แต่น่าเสียดายนะ ที่ผมอ่านเบื้องหลังเนี่ย เบื้องหลังของเรื่องนี้คือผู้กำกับเขาโดนแทรกแซงจากนู่นนี่นั่นเยอะมากทำให้ผลงานที่ออกมามันดูแบบขาดขาดเกินเกินๆมันดูแบบไม่ได้สุดแบบภาค 1 ภาค 2 อ่ะ คือถ้ามองเป็นไตรภาคคือตัดภาค 4 ภาคโพรมีธีอุสภาคหลังๆออกไปนะ คือสมมุติว่ามีแค่ไตรภาค 1 2 3เนี่ยมันคือการปิดไตรภาคที่แบบโคตรจืดอะจืดแบบจืดจริงๆอะมันไม่มีอะไรให้จดจำเลยนะคือถ้าเป็นแท่งกราฟภาค 1 ภาค 2เขาแบบแทบจะเต็มกราฟแล้วอะแต่พอมาภาค 3 มัน drop แบบ drop ลงมากๆ แต่ถ้าจะให้พูดถึงข้อดีนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมก็ยังพอพูดได้นะก็คืองานด้านภาพที่มันยังดูโอเคอยู่ ที่มันดูเป็นสไตล์ของผู้กำกับดี ก็นั่นแหละน่าจะเป็นข้อดีอย่างเดียวที่ผมพูดถึงเรื่องนี้ได้นะ สรุปสั้นๆสำหรับ Alien 3 นะครับ ก็คือผมไม่ปลื้มกันแล้วกัน มาถึงภาคที่ 4 อย่าง Alien Resurrection ในปี 1997 ของผู้กำกับฌองปีแอร์เชเน่เรื่องราวในภาคนี้เนี่ยจะเล่าถึง 200 ปีหลังจากเหตุการณ์ภาค 3 ย้ำนะ 200 ปี หลังจากที่ริปลีย์สละชีวิตตัวเองพร้อมกับเจ้าซีโนมอร์ฟไปแล้วเนี่ย ก็ยังไม่วายถูกโคลนนิ่งคืนชีพขึ้นมาใหม่อีก โอ้โห เรียกได้ว่ายังนะยังไม่หมดวิบากกรรมสำหรับเอเลนริปลีย์โดยเหตุการณ์ในภาคนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นบนยานอวกาศขนาดยักษ์ที่แบบเป็นศูนย์วิจัยของนักวิทยาศาสตร์อะไรนี้ด้วยแหละ แล้วก็แน่นอนมันก็มีเซโนมอร์ฟด้วย และก็นั่นแหละ หลายๆคนคงเดาเนื้อเรื่องได้เซโนมอร์ฟมันหลุดออกมาจากการควบคุมริปลีย์จึงต้องหาทางเอาชีวิตรอดต่อกรกับเจ้าซีโนมอร์ฟอีกครั้ง เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะ กับภาคนี้เหรอ ผมว่านะ มันโคตรกาวเลยกาวสุดๆอะคือไม่รู้จะพูดถึงเรื่องนี้ยังไงอะเพราะว่าในภาค 3 มันยังมีความรู้สึกไงถึงแม้ว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่จืดๆเฉยๆอะนะ แต่กับภาค Resurrection ความรู้สึกคือไม่ชอบไม่ชอบเลย แทบจะไม่มีส่วนไหนให้พูดถึงอ่ะอาจจะมีอยู่บ้างเล็กๆ ย้ำนะเล็กๆ ก็คือความ badass ของพวกแก๊งค้าของเถื่อนอ่ะที่มัน character มันดูกาวๆดู badass ดีอะแค่นั้นแหละ ที่เหลือคือแบบไม่รู้อ่ะจะพูดถึงอะไรดีอะสรุปเลยแล้วกันมันคือภาคที่ผมชอบน้อยที่สุดแล้วแหละ อาจจะไม่ชอบเลยก็ได้อะ เรื่องต่อมาครับคือ Prometheus ในปี 2012 ของผู้กำกับ Ridley Scott คือหลังจากภาค 4 ใช่ไหมหนังเอเลี่ยนที่แบบเป็นเอเลี่ยนเดี่ยวๆเนี่ยก็หายไปจากสารบบหนังมาหลายปีนะคนที่จะมาปลุกชีพเจ้า Xenomorph ได้ดีเนี่ยก็คงจะไม่มีใครดีไปกว่าผู้ให้กำเนิดก็คือ Ridley Scott เรื่องราวใน Prometheus เนี่ยน่าจะเป็นแบบ prequel ก็คือเหตุการณ์ก่อนภาคแรกแบบเกิดก่อนภาคแรกอยู่พอสมควรเลยนะเรื่องราวของทีมสำรวจทีมหนึ่งที่มีภารกิจไปสืบหาอะไรบางอย่างที่มันอาจจะหมายถึงจุดกำเนิดของมวลมนุษยชาติก็ได้อะไรอย่างนี้แต่ก็นั่นแหละครับการสำรวจเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรง่ายอยู่แล้วพวกเขาต้องเจอกับอสุรกายที่ดุร้ายที่โหดร้ายและอะไรอีกมากมายที่พวกเขาคาดไม่ถึงก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับคงไม่มีใครปลุกชีพคืนชีพจักรวาลเอเลี่ยนได้ดีกว่าผู้ให้กำเนิดอย่าง Ridley Scott อีกแล้วแหละมาใน Prometheus เนี่ยมาในธีมไซไฟระทึกขวัญวงเล็บตรงไซไฟนะว่า hard sci-fi อยู่พอสมควรไม่สิต้องบอกว่าเป็น hard sci-fi แบบเต็มๆอะนอกจากนี้ยังมีแบบแฝงปรัชญาแฝงสัญญาอะไรต่างๆอีกความรู้สึกส่วนตัวผมนะกับ Prometheus เนี่ยคือด้วยความที่ผมชอบภาคแรกแล้วก็ภาค2เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยภาค3ภาค4อาจจะไม่ถูกใจแต่ว่ามันก็อยู่ในจักรวาลเดียวกันนะผมเลยมีความรู้สึก hype กับ Prometheus อยู่พอสมควรเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการขยายจักรวาลขยายเรื่องราวขยาย lore ในจักรวาลเอเลี่ยนที่แบบให้มันกว้างขึ้นน่ะให้มันมีมิติที่หลากหลายมากขึ้นไม่ได้เล่าแต่วิบากกรรมของริปลีย์อย่างเดียวแบบภาคก่อนๆนะส่วนตัวมันก็เลยรู้สึกแบบเป็นรสชาติใหม่ๆอ่ะเป็นสิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเห็นในจักรวาลเอเลี่ยนรวมถึงการสร้างตัวละครหญิงแกร่งทรหดอีกคนหนึ่งในโลกภาพยนตร์ก็คือดร.อลิซาเบธชอว์ใครที่ดูแล้วก็คงไม่ลืมนะว่าหลังจากที่นางผ่าตัดเอาเอเลี่ยนออกมาแล้วเย็บแผลเสร็จก็ยังออกไปบู๊ออกไปแอคชั่นกันอีกโอ้โหโคตรทรหดเลยบอกตรงๆสรุปนะครับสำหรับ Prometheus ถือว่าเป็นหนังคืนชีพจักรวาลเอเลี่ยนที่สมศักดิ์ศรีแล้วก็เป็นหนังที่ดีเป็นหนังที่สนุกมากๆเรื่องนึง แล้วก็มาถึง Alien Covenant ในปี 2017 ของผู้กำกับ Ridley Scott คนดีคนเดิม เรื่องราวใน Alien Covenant นะครับคือเรื่องราวของลูกเรือยาน Covenant ที่กำลังเดินทางไปที่ดาวอันห่างไกลเพื่อตั้งอาณานิคมแต่ระหว่างทางดันจับสัญญาณบางอย่างได้บนดวงดาวแห่งหนึ่งก็นั่นแหละครับหลายๆคนคงเดาได้ยาน Covenant ได้ลงไปสำรวจที่ดาวนั้นแล้วก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่โคตรอันตรายและพร้อมจะสังหารทุกชีวิตที่ย่างกรายเข้ามากับภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่ผมรู้สึกเสียดายมากๆนะเพราะว่าภาคก่อนหน้าอย่าง Prometheus เนี่ย ตัว Ridley Scott ทำออกมาได้ดีมากๆก็แอบหวังไว้แล้วว่าในภาคต่ออย่าง Covenant เนี่ยตัว Ridley Scott เนี่ยฝีมือน่าจะยังไม่ตกน่าจะสานต่อเรื่องราวในแนวทางที่ตัวเองอยากจะบอกเล่าได้ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่มันน่าเสียดายนะสำหรับผมคือมัน drop ลงจากภาคก่อนแบบชัดเจนอะข้อเสียที่เป็นข้อเสียหลักๆเลยนะแล้วก็ผมไม่ชอบมากๆก็คือความ idiot ความโง่เง่าของตัวละครในเรื่องอะคือระหว่างดูผมแทบไม่อยากจะเชื่อว่าไอ้กลุ่มคนกลุ่มเนี้ยมันคือความหวังของมนุษยชาติที่จะออกไปก่อตั้งอาณานิคมที่ดาวห่างไกลอ่ะเพราะว่าแบบมันดู dumb shit อ่ะมันดู idiot มากๆอ่ะ คืออยากจะรู้เหลือเกินว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการคัดเลือกลูกเรือ ใช้ทักษะใช้ฝีมือหรือว่าใช้การจับสลากวัดดวงเอาเราจะฝากความหวังของมนุษย์หลายร้อยหลายพันคนอยู่ในมือของกลุ่มคนกลุ่มนี้เหรอวะ อันนี้คือความรู้สึกผมจริงๆนะ คือพอตัวละครมันทำอะไรที่แบบดูโง่ๆไว้เนี่ย มันทำให้หนังไม่สนุกลงไปกว่า 50% น่ะทั้งที่องค์ประกอบในหนังมันก็มีหลายๆอย่างที่มันโอเคมันดีอยู่นะ อย่างความโหดของเจ้าเอเลี่ยนในเรื่องที่มันมีหลากหลายสายพันธุ์เนี่ย มันโหดลากเลือดอยู่พอสมควรเลย แต่ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นภาคที่ผมรู้สึกเสียดาย เสียดายตรงที่ว่ามันน่าจะไปได้ดีกว่านี้ไปได้ไกลกว่านี้อ่ะถ้าถามว่าชอบไหมอันนี้ผมตอบไปว่าผมกลางๆกับเรื่องนี้นะ มันมีบางจุดบางสิ่งที่ผมชอบ แต่ว่าผมก็อย่างที่ผมบอกไปแหละ มันก็เสียดายหลายๆอย่างอ่ะที่มันดูขาดๆกันเกินไปอ่ะ ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับหนังชุดจักรวาล Alien มันอาจจะไม่ได้ perfect หรือว่าดีไปซะทุกภาคนะ มันก็มีภาคที่ผมชอบมากๆ อย่างภาค 1 ภาค 2 แล้วก็ Prometheus หรือว่าภาคที่ผมไม่ชอบเลยอย่างภาค Resurrection อะไรพวกเนี้ย แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็เป็นหนังชุดที่ผมชอบแล้วก็รู้สึกผูกพันไปกับหนัง franchise นี้นะ เดี๋ยวในปี 2024 ก็จะมีหนัง Alien Romulus เข้าฉายด้วย ผมก็แอบตั้งความหวังไว้พอสมควรนะสำหรับ Alien Romulus ก็ถ้าผมได้มีโอกาสไปรับชมแล้วก็คงจะได้มาพูดคุยถึงความรู้สึกหลังชมให้ฟังกัน แต่สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังกัน ใครที่เคยดูหนังเอเลี่ยนภาคก่อนๆแล้วชอบไม่ชอบภาคไหนก็พิมพ์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ Dopaiherr ขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ